ปาทานรู้เท่าทันเรา เย็นเข้าเย็นเข้าเย็นใหญ่ ไอ้พวกนั้นดับ ดับด้วยอะไร ดับด้วยศีล ดับด้วยสมาธิ ดับด้วยปัญญา เรียกง่ายๆเขาว่าวิมุตติ หลุด ไปเป็นครั้งเป็นคราวเป็นขณะเป็นสมัยเป็นกาล หลุดไปได้ แต่เราเคยโกรธคนมากๆต่อไปโกรธน้อยลง แต่ไม่รู้ตัว ไอ้โกรธนี่มันต้องเราก่อนใช่ เราก่อนมันเผาเราก่อนมันจะไปเผาคนอื่น แล้วก็หยุดแล้วหยุดการทำความ ลดลงเพราะเห็นโทษ ไอ้ที่โกรธไป ที่ราคะอะไรนี่เพราะความหลงของเรา เข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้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 น ทีนี้เราแก้ความหลง เขาเรียกอวิชชา แต่ถ้าทำอวิชชานั้นให้มันเป็นวิชาขึ้น มันเป็นวิชาของความรู้มันก็ดีขึ้น ความโง่ก็หมดไปความเศร้าหมดไปความฉลาดก็เกิดขึ้นต่อไป ถ้านี้เรามาอบรมใจ ก็ทำงานต้องแปล เพื่อเหลือตัวของตัวเอง เพราะ การที่จะมา ทำจิต ท่านจะมาทำกรรมฐานก็ตั้งสติ คุมจิต จิตก็มีอารมณ์คือพุทโธ ทำจิตเลย จะนั่งได้นานเท่าไรก็ตามใจ ที่ได้อธิบายมานี้ ก็เห็นสมควรแก่เวลาด้วยประการฉะนี้
ศาสนานี้เป็นเครื่องแก้ทุกข์และเป็นเครื่องดับทุกข์ ไม่เป็นอาการใด เป็นเครื่อง เนี่ย อันนี้พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติศาสนา ในพุทธบริษัททั้งสี่นี่แหละ ท่านไม่ได้บัญญัติที่อื่น บริษัททั้งสี่คืออะไร ภิกษุภิกษุณีแต่เวลานี้ภิกษุณีไม่มี มีแต่ภิกษุสามเณร บาสกบาสิกา คือเรานี้ล่ะ ยังบัญญัติพุทธศาสนา ศาสนาจะเจริญได้ อาศัยเราเนี่ย ศาสนาจะเสื่อมกายไปนี้ มันจะเสื่อมเพราะใด เราไม่ประพฤติเราไม่ปฏิบัติ เนี่ยคุณพระพุทธเจ้าเราก็ไม่มีความเคารพ ในคุณธรรมก็ไม่มีความเคารพในคุณกริยสงฆ์ก็ไม่มีความเคารพ ในทานก็ไม่มีคุณเคารพ ในศีลก็ไม่มีคุณค่าไม่มีความเคารพ ในภาวนาก็ไม่มีความเคารพในปฏิสังขารตามการรับ ซึ่งกันและกันก็ไม่มีความเคารพเมื่อเราไม่เคารพในเอียสถานนี่แหละ เป็นเหตุในศาสนาเสื่อม หากเราไม่มีความเคารพอยู่ในสถานแล้ว ศาสนาก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นไป อันบัญญัติศาสนา นายสกายบัญญัติท่านบอกว่านาภิธรรม อันมันบัญญัติอื่นเราทั้งหลายว่าบางคนก็ไม่เรียนบัญญัติ ให้รู้จักบัญญัติอันบัญญัติธรรมวินัย ท่านบอกสัพพยติโย สัพพยติโยขันธาปยติ อายตนะปยติอาโตปยติอินทรียปยติบุคลาปยติ นี่ท่านบัญญัติศาสนาตรงนี้ อันนี้ยังไง นี่บัญญัติศาสนา พากันในทุกเรื่องใจ ขันธาปยติ คือท่านบัญญัติในเดือนขันธ์วานปฏิบัติไปแล้ว คือบัญญัติในโลก บัญญัติในเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ นี่เมื่อเราก็น้อมดูทางแต่โลกอยู่ที่ไหนเล่าที่นั่นนี่แหละ เรียกว่าขันธ์ ขันธาปยติ นี่บัญญัติตรงนี้ตัวหัวใจ ให้รู้จัก คนเหล่านี้ เป็นอยู่ยังไง มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์มันดูว่ามันชั่วมันเกิดเป็นแบบนี้ เรียกว่ารูปขันธ์ เวทนาขันธ์หน้า ความสุขทุกข์เวทุกขาเวทนาสุขาเวทนา นี่โมขาเวทนา นี่เราก็ต้องดูแลด้วยอย่างนี้ ธรรมยัติสัญญาขันธ์ ความสำคัญมันหมาย ความจำนั้นจำนี้ นี่ท่านบัญญัติตรงนี้ สังขารขันธ์ ความปรุงความแต่งดูเวลานี้เราปรุงเป็นกุศลหรืออกุศล ให้คุณรู้คุณเห็น ไม่ใช่ว่าอากาศปรุงเป็นกุศลอกุศล เนี่ยกุศลเราจะรู้ได้ยังไงเล่า รวมมาสั้นๆแล้วคือใจเราดูมีความสุขความสบาย เย็นอกเย็นใจ นี่เรียกว่ากุศลธรรม นำความสุขความเจริญให้ในปัจจุบันและในหน้า หากกุศลธรรม เกิดไม่ดีทุกข์ยากวุ่นวายเดือดร้อน ธรรมนี้นำสัตว์ทั้งหลาย ตกทุกข์ได้ยาก ให้หายในปัจจุบันและเบื้องหน้า เป็นอย่างนี้ วิญญาณขันธ์นะ วิญญาณนี้เป็นผู้รู้และจะปฏิสนธิ ในสิ่งที่เราได้ก่อไว้ได้ปรุงแต่งไว้ กรรมเหล่านี้ล่ะนำไปตกแต่งไม่มีใครแต่งให้เรา ทำนำมาเองนี่เรื่องแบบนี้ ทำมาอยู่ตรงนี้จะเรียนทำจะรู้ทำมันมาดูตรงนี้ มาดูรูปดูเวทนาดูสัญญาดูสังขารดูวิญญาณนี้ ให้พิจารณาโลกนี้ละ เพ่งเพื่อใด เนี่ย ท่านมาพูดกันนังว่า มันหลงโลก หลงโลกโลกอันนี้มันมีอะไรยังพากันไปหลงอยู่หนักหนา พระพุทธเจ้าจะไม่วางไว้พิจารณาโลกนี้ อายตนะปวัตติ นั่น เป็นบ่อเกิด แห่งเดรัจฉานอายตนะภายในภายนอกอายตนะภายในจะแก่ตา หูจมูกเนี่ยลิ้นกายใจของเราภายนอกได้แก่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ นี่รวมเข้ามาสิ่งนี้ไปอยู่ในรูปนี้ เนี่ยเป็นอย่างนั้น หากโตปยติมันจะฆ่า ขาดดินขาดน้ำขาดลมขาดไฟ มาประชุมกันเข้าเรียกว่าโตกัน กับบุคคลเราเขา นี่ เมื่อเป็นตรงนี้เราก็มาพิจารณาในโลกนี้ ตั้งสติเพ่ง ดูโลกนี้ ดูเพื่อใด เพื่อไม่ให้หลง เรื่องตรงนี้เมื่อเราเห็นแล้วไม่หลงโลกนี้จังหวะ รู้จักนะรู้จักโมหัวใจตัวเรามันเป็นรักษาได้ แต่เวลานี้เราไม่รู้จักนะไม่รู้จักโม นะโมคือความน้อมนึก นะ เราเป็นงั้นนะความน้อม ความน้อมอะไรเป็นอย่างนั้นเธอเรียนมาน้ำเมื่ออธิบายเรื่องนะแล้ว มันไม่ใช่เธอใช่ตน ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่เขาไม่ใช่เรา วันนี้ไม่อธิบายอธิบายแต่โม คืออะไรนะอัน นะแปลไม่ใช่ ติตังมันดี ดูที่มันดีอยู่ที่ไหนเล่า มันเป็นคนหรือเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย เรียกว่ามันดี เนี่ย เรียนนั้นนั่นตะเลียนแล้ว นี่เป็นคนไม่เป็นอะไรอยู่ที่ไหนล่ะมันโคมันหลวง นี่เป็นคนไม่เป็นอะไร แลอยู่ตังมันโลกโลกเรานี้นะ มันเป็นคนไม่เป็นอะไรมันเป็นผู้หญิงหรือมันเป็นผู้ชาย มันเป็นคนไม่เป็นอะไร หัวตัวน้ำวัวนี่นะ อาเตน้ำตา เนี่ย วาสาน้ำเหลือหัวแลน้ำลายคุณคานิกาน้ำมือละสิกาน้ำไข่ข้อมุตตังน้ำมือ ตัวเรานี้เป็นคนไม่เป็นอะไร เป็นของเอาของที่ นี่ละจังจึงบอกนะแต่ไม่ใช่คน เป็นของที่ทั้งหมด แล้วใครจะใกล้สิ่งเหล่านี้ เนี่ยอยู่ที่ไหนเล่านี่ละให้พากันพิจารณานี่ละมันจึงจะละ จึงกามอารมณ์ได้ รูปอารมณ์ได้ ลำเห็นอย่างนี้แล้วแต่รู้ ให้พากันเพ่งเล่นเลยสิ่งเหล่านี้ให้มันเริ่มเห็นไม่ต้องสงสัย สิ่งเหล่านี้ มันอยู่ที่อื่นอยู่ที่ตัวเรา เรามาเทนี่แหละเป็นตัวเป็นตนนี่เมื่ออธิบายคำอย่างนี้แล้วเอาเขานั่งเพ่งดู เอาเขาที่นั่งเพ่งดูทำมันเริ่มเห็น อธิบายฟังแล้วแต่ขั้นตอน เอาเข้าที่นั่ง เนี่ย ท่านเทศมากก็คนเด็กท่านเทศยังขั้นเป็นลึกจะมาแล้วเป็นคนตาเป็นดิไม่ได้เรื่องมากมันอยากเลยนี้ นะ สบายสบาย ลงมือทำ มาทำแล้วก็มาเห็นนั่งสบายสบาย นี่ละ ให้รู้จัก ตั้งศาสนาแกนศาสนาทำมันอยากไว้ตรงนี้ ทำอะไรมาอยากที่อื่น เมื่อตอนเป็นนี้เราท่านทั้งหลายพิจารณานี้นะ แต่วันนี้ ตัวสมเด็จท่าน เพื่อว่าประเทศชาติของเราตั้งแต่พระราชกุศลถึงมาบุตรและพวกเราทั้งหลาย ต้องการประเทศของเราอยู่เย็นเป็นสุขและต้องการประเทศของเรา ยังอยู่ถาวรและต้องการประเทศของเราความสุขความเจริญในปัจจุบันและวันหน้า เราต้องต้นโลกประเทศชาติเกิดจากตัวของพวกเรานี้ศาสนาจะเสื่อมมันเป็นยังไง ศาสนาจะเจริญเป็นยังไง ศาสนาจะเจริญได้คือเรามาทำกันอย่างนี้ละเข้าถึงคุณพระพุทธเจ้าเข้าถึงคุณพระธรรมเข้าถึงคุณพระสงฆ์ เข้าถึงคุณพระพุทธเจ้าคือเข้าถึงพุทธะ คือความรู้นี่แหละไปวางตายสบายแล้ว เราเลิกถึงความรู้ของเรา ถ้าเราไม่จักที่อยู่พุทธะคือความรู้มันรู้ตรงไหนแล้ว ในเบื้องต้นเห็นนึกถึงคำบริกรรมก่อน ผู้ที่เคยแล้วก็ดีที่ยังไม่ได้เคยก็ดี เราเลิกว่าพระพุทธเจ้าอยู่ในใจพระธรรมอยู่ในใจพระยาสงฆ์สาวกอยู่ในใจ เชื่อมั่นอย่างนั้นแล้วจะมีระลึกคำบริกรรมภาวนาว่า พุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ สามหนแล้วเรียมากับพุทโธพุทโธคำเดียว ลับตางับตากัน ให้เราเลือกแต่ในใจ ลืมกันกระดกกระดิก ลึกอยู่ในใจ พุทโธความรู้สึกอยู่ตรงไหนแล้ว ตั้งสติไว้ตรงนั้น และตาเราก็เพ่งดูที่ความรู้สึกนั้น หูลงไปฟังที่รู้สึกอยู่นั้น นี่ละ เรารู้จักว่าศาสนามันเสื่อม ศาสนามันเจริญ ศาสนามันเสื่อมเป็นยังไง คือจิตของเรา ไม่ได้เจริญ อิทธิบาทและไม่เจริญในถึงสมาธิปัญญา เป็นนักพุทธศาสนา เนี่ยเรื่องตรงนี้ คือในพระพุทธเจ้าของธรรมในสงฆ์ปฏิบัติมาแล้ว ศีลเป็นหลักพุทธศาสนา เราดูว่าศีลคืออะไร มีความงาม ในเบื้องต้นงามคำกลางงามที่สุดนังบาลทั้งหมดที่กริยานังมัจเจกัลยานังปริโยสานกัลยานัง กัลยาคือความงาม งามเบื้องต้นคืออะไรแล้วเป็นผู้มีศีล อะไรเป็นศีลแล้วท่านบอกว่าสำรวมกายวาจาใจให้เรียบร้อย โดยที่กายเราเรียบร้อย วาจาเราเรียบร้อย ใจเราเรียบร้อยไม่ทำโทษน้อยใหญ่ทางกายลงไปแล้ว นี่จงในเป็นผู้มีศีล ศีลแก่ความ กาย ปกติใจ วันนี้ใจเราปกติยังปกติมันเป็นยังไงมันก็ไม่พิกลพิการ มันไม่ทะเยอทะยาน เนี่ย เรื่องตรงนี้ กายเราปกติมันก็ไม่พิกลพิการให้พิจารณาดูสิ ทำจิตให้เป็นปกติสีรัง เหมือนกับก้อนหิน เหมือนกับหิน ล พัดมาแต่ที่มันตื่นมันก็ไม่หวั่นไหวอันนี้แต่เราทำใจแล้วมันก้อนหินใครจะว่ายังไงก็ตาม ดีชั่วมันเป็นของมันเขาว่า ให้ดูสิเมื่อเราไม่ดีแล้วเขาจะว่าดี นะมันก็ไม่ดีที่เขาว่า เมื่อเราดีแล้วเขาว่าไม่ดีเป็นเหมือนเขาว่า เราก็ดูสิ นี่ให้เห็นเนี่ย นี่ละจิตเราเป็นจริงเราก็รู้จักอธิบายมาแล้ว นี่พากันมาเป็นรู้เป็นเข้าใจ นี่ อันนี้สมาธิ งานคำสั่งคือสมาธิ เราก็ตั้ง จิตตั้งมั่น อันนี้ที่เราตั้งเนี่ยมาตั้ง แล้วมันเองเองอย่างไหน มันคล้องตรงไหนมันคาตรงไหน จึงเอาสมาธิ เราไม่ได้ว่าสมาธิ คือจิตตั้งมั่นมาตั้งดูที่มันตั้งมันมาตั้ง หามันตั้งมันตรงมาแล้ว มันก็ไม่เอ็นเองไปหาความรักความชัง ไม่ลมไม่รูปไม่เสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ของไหนต่างๆแล้วไงเป็นมันตั้ง สิ่งใดเกิดขึ้น แล้วก็ดับ นี่มันจะเข้าเป็นสมาธิ จิตตั้งมั่นแล้วเมื่อจิตสงบตั้งมั่นแล้วมันก็ไป นี่แหละสมถะกรรมฐาน ให้รู้จักสมถะคือทำจิตให้สงบ ภายใน เมื่อจิตเราสงบภายในแล้ว อุปมาเหมือนกันน้ำมาสงบน้ำสงบแล้วมันก็ใส ใสแล้วก็มองเห็นเหตุมองเห็นผลมองเห็นบุญกุศล มองเห็นสุขมองเห็นทุกข์มองเห็นดีมองเห็นชั่ว มันสงบแล้วอันนี้จิตของเราสงบแล้ว มันก็ออกข้างซ้ายมันออกข้างขวาข้างหน้าข้างหลัง ข้างบนข้างล่างเราก็รู้ แต่มันตั้ง นี่ต้องเรามีสติอยู่ตรงนี้ นี่ละให้ตรงนี้คงเข้าใจต่อไปการทำสมาธิ อันนี้เมื่อจิตของเราเห็นแล้ว อย่างนั้น นี่ละเห็นสิ่งที่ มันเกิดขึ้น ในสังขารทั้งหลายยังปัญญาความรอบรู้ในกองสังขารมันจะได้เกิดปัญญา รอบรู้ในกองสังขาร ใครที่ปรุงใครที่แต่งแล้ว ไม่ใช่ว่า อันนี้เป็นปรุงแต่ง กายสังขารจิตสังขาร เนี่ยปรุงขึ้นจากจิตของเรา นี่ละมันจะได้เกิดเป็นวิปัสสนา บาทของสมถะ เดี๋ยวนี้คนทั้งหลายละเข้าวิปัสสนาเข้าวิปัสสนา ได้แต่ว่าเข้าวิปัสสนาไม่รู้จักว่าวิปัสสนามันเป็นยังไง นี่เมื่อสมาธิเป็นหลักของสมถะ ของวิปัสสนา คือเมื่อจิตเราสงบแล้วมาเป็นที่เกิดแห่งสังขาร แล้วก็เห็นที่ดับแห่งสังขาร เนี่ยเป็นอย่างนี้ ให้พากันจงรู้เดี๋ยวนี้เราไม่รู้จักมันเกิดมาจากไหน ไม่รู้จักที่เกิดก็แล้วไม่รู้จักที่ดับ นี่มันก็จะเป็นวิปัสสนาด้วยไงเล่า คือวิปัสสนาเมื่อจิตเราสงบแล้วก็เห็นที่เกิด แห่งสังขารโอ้เกิดจากจิตของเราแล้วก็ดับที่จิตของเราก็จะดับได้โดยใด เราเห็นอธินวโทษ เห็นโทษแห่งสังขาร เห็นภัยแห่งสังขารทั้งหลาย เห็นทุกข์แห่งสังขารทั้งหลาย เนี่ยมันจะดับได้ตรงนี้เมื่อทุกข์เห็นโทษแล้วมันก็ตัด จึงเรียกว่าวิปัสสนา ความรู้แจ้งเห็นจริงสัจธรรม เนี่ยสัจจะของจริงคืออะไรเล่าเมื่อสังขารความปรุงความแต่งขึ้นแล้วมันก็เกิด นั่นมันหลง เมื่อหลงแล้วท่านยังบอกอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยา นั่นเป็นอย่างไร เมื่อวิชาความหลงแล้วเป็นใจเกิดสังขาร สังขารเมื่อแล้วเป็นปัจจัยใจเกิดวิญญาณนี่เป็นอย่างนี้ วิญญาณเมื่อแล้วก็เป็นปัจจัยเกิดนามรูปรูปเมื่อแล้วก็เป็นปัจจัยเกิดอายตนะ ตนะเมื่อแล้วก็เป็นปัจจัยเกิดผัสสะความกระทบถูกต้อง เมื่อผัสสะเมื่อแล้วก็เป็นปัจจัยเกิดเวทนา เวทนาเมื่อแล้วก็เป็นปัจจัยเกิดตัณหา ความทะเยอทะยานตัณหาเมื่อแล้วก็เป็นปัจจัยเกิดอุปทาน การยึดถือ เนี่ยให้พิจารณาเนี่ย อุปทานการยึดถือเมื่อแล้วก็เป็นปัจจัยเกิดภพ คือก็จะตั้ง ภพเมื่อแล้วก็เป็นปัจจัยเกิดชาติ ชาติความเกิด ตายเมื่อแล้วก็เป็นปัจจัยเกิดพยาธิและเป็นชราชรา ชราเมื่อแล้วก็เป็นปัจจัยเกิดพยาธิ พยาธิเมื่อแล้วก็เป็นปัจจัยเกิดมรณะคือความตาย มรณะเมื่อแล้วก็เป็นปัจจัยเกิดทุกข์นี่พระพุทธเจ้าได้พิจารณาในปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเป็นเครื่อง คล้องอยู่นี่ท่านจะได้พ้นทุกข์นี้แต่นั้นท่านกำทุกควรกำหนด ท่านมรทุกข์ทุกควรกำหนดควรพิจารณา มันแต่ไปละสมุทัย เนี่ยเป็นอย่างนี้เราก็รู้จักเรื่องสมุทัย สัตว์ทั้งหลายจมน้ำมหาสมุทร แน่เป็นเลือดปลาหมดแน่เป็นอย่างนั้นปลาโกปลาปัง แน่จมน้ำมหาสมุทร คือผลของความสมุติ นี่ท่านต้นแล้วทุกนี้ มันมาจากไหนท่านทวนกระแส เนี่ยขั้นที่แรกท่านพิจารณาว่าทุกข์มันมาจากไหน อะไรเป็นเหตุปัจจัยมา มาจากความตายนี่ อธิบายคุณท่านพิจารณาอันนี้ความตายมาจากไหนเป็นเหตุปัจจัยมา มาจากความเจ็บไข้ได้พยาธิอาฆาตโลภา คนเหล่านี้มันมาจากไหนอาฆาตพยาธิทั้งหลายนั้นมาจากชรา ความเฒ่าแก่ความชำรุดทรุดโทรม อันนี้ความชำรุดทรุดโทรมมาจากไหนเล่า มาจากความเกิด ชาติคือความเกิดเกิดแล้วมันมาจากไหน มันมาจากภพ ภพคือไปตั้ง ภพนั้นมันมาจากไหนเล่า ท่านพิจารณา มาจากอุปทานการยึดถือ อะไรยึดถือที่ไหนแล้วก็ไปตั้งภพที่นั่น นะให้ดูที่ภพของเราน้อยๆใหญ่ นี่ภพมาจากไหนอ่ะมาจากอุปทานการยึดถืออุปทานมาจากไหนแล้วมาจากตัณหา ความทะเยอทะยานตัณหาจะทะเยอทะยานนั้นมาจากไหน มาจากเวทนา เนี่ยมันมีเวทนาสุขาเวทนาสุขาเวทนา ไอ้สุขาเวทนาเหล่านี้มาจากไหนแล้ว มาจากผัสสะความกระทบถูกต้อง นี่ความผัสสะ เนี่ยผัสสะมาจากไหนแล้ว มาจากอายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเหล่านี้ อายตนะนั้นมาจากไหนแล้ว มาจากรูปนามรูป นี่รูปมันมาจากไหน เป็นเหตุปัจจัยมาจากวิญญาณปฏิสนธิวิญญาณ วิญญาณนั้นมาจากไหนแล้ว นั่นมาจากสังขาร สังขารความปรุงความแต่งสังขารนั้นมาจากไหนแล้ว มาจากอวิชชา นี่ขั้นต้นมาจากตรงนี้จึงมาอวิชชาปัจจยาสังขารสังขารปัจจยา นี่มาจากอวิชชานี่เราต้องเรียนไปพ้นจากอวิชชา ใครก็ไม่หลงกับอวิชชา เราไม่ได้โอปนัยโอ ใครเป็นผู้รู้ว่าอวิชชา และไม่ได้ลึกถึง มันมีผู้รู้อยู่เป็นว่าอวิชชา ทำให้มันแจ้งจริง ในตัวของเรามีเวลาต้องข้อปฏิบัติเพราะฉะนั้นให้พากันให้เป็นรู้เป็นเข้าใจ นี่อย่าหลงตอนนี้เรานั่งอยู่ตรงนี้เราหลงอะไร มีหลายรู้จักพุทธศาสนา ศาสนาจะเจริญขึ้นจากใจและก็พุทธและปฏิบัติและก็ทำอย่างนี้ มันจะเจริญได้เมื่อเราไม่ได้ปฏิบัติศาสนาจะเสื่อม นะแต่งั้นเสื่อมเสีย มันจะเสื่อมไปไหน เสื่อมจากตัวทุกคน ตัวคนไม่ประพฤติคนไม่ประทำเดี๋ยวนี้บางคนว่าพระอรหันต์อรหันต์ก็ไม่มี พระโสดาสกิทาคานาคาก็ไม่มี จะมีได้ยังไง ของคนไม่กระทำ ของคนไม่ได้ปฏิบัติ ของคนไม่ได้ขัดเกลา และของเราไม่ได้ว่าพบเราไม่ได้ดู เรื่องตรงนี้ เมื่อเราได้ยินได้ฟังแล้วโอ้เราโตดูที่ ว่าพระโสดา มันอยู่ที่ไหนแล้ว ท่านก็บอกให้เลยตำราท่านบอกไว้ ต้องสกายที่อิสาจิรพัฒน์นะ เท่านี้รู้อันนี้ เมื่อเรารู้อันนี้แล้วคนนั้นแหละเขามาเป็นต้น จะได้เป็นพระโสดา สักกายที่วันนี้เรามาถือตัวตน เมื่อเราพิจารณาอธิบายมาในมันต้นนะ มันไม่เป็นตัวเป็นตนแล้ว มันก็ละทิฏฐิละมานะ อาหารการมามังถือว่าเป็นตัวเป็นตน ไม่ถือ จิตมันก็ละมันก็ว่าง วิจิตาสงสัยว่าจะดีอย่างนั้นอย่างนี้เราเห็นแล้วที่น้ำลายของเรา เลือดของเราอธิบายมาแล้ว นั่นจะสงสัยอะไรเรา มันดีแล้วมันชั่วแล้วนะ อธิบายมาแล้ว ดูที่เพ่งดูที่โลหิตัง แต่มันโลกอ้าวเพ่งดูที่กสิณ โลกก็กสิณ กสิณแต่ความเพ่งสีแดง เพ่งดูที่ โลกอยู่ที่ไหนล่ะสีแดงคือโลก นะดูที่โลกของคน ของตน และบุคคลอื่นมันเป็นยังไงเพ่งดูที่ มันจะละได้มันไม่ละได้ เมื่อเห็นมันเป็นเลือดแล้วนั้นเราใครจะเอาล่ะ ใครต้องการล่ะ ดูดิ เลือดเรา เนี่ยเพ่งแต่สินเด้เลือดสุภะให้เห็นตาสินตาสินแต่ความเพ่ง เพ่งให้มันเห็นแล้วจิตของเรามันจะไม่มีความสงสัย มันจะถอนจะตายวิธีได้ มันจะไม่เป็นศิลปะความยุติธรรม ว่าศีลสมาธิปัญญา แต่อยู่ที่อื่นที่ไกล จะจำใจของเราอยู่ ทุกทุกทั้งหลายนี่พุทธศาสนา ให้พากันมาจักนี่ละเมื่อเราเห็นแล้ว เราก็จิตของเราก็ยังเป็นศีลเป็นสมาธิ มันมีปัญญาความรู้รอบ ในกองสังขารทั้งหลาย มันเป็นแปลงไม่ได้ ให้เป็นรู้เป็นเห็นนี่ละศาสนาจะเจริญได้ เดี๋ยวนี้ศาสนาจะเสื่อมโต ภิกษุและสามเณรบวชมาแล้วมาประพฤติมาปฏิบัติ ศีลของตนสมาธิของตน ไม่รักษา เนี่ยเรื่องเป็นอย่างนี้เมื่อกันเล่าเรียนไปเรียนที่เก่า ไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติและไม่ฝึกหัดและไม่มีความสำรวมระวัง ลอยไป คิดไปนานาต่างๆเรื่องเนี้ย เรื่องกระบวนก็มีพระเณร แต่ทำไป เลี้ยงไว้ กินแต่รับอาหารในการก็มีจับเงินจับทองก็มี